ณ ลานบุญยอดเขากบ วัดวรนาถบรรพตพระอารามหลวง พลตรีพิเชษฐ์สุขพงศ์พิสิทธิ์ ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สามสิบเอ็ด ได้เป็นประธานเปิดในพิธี หล่อเทียนพรรษา สิบสอง นักษัตริย์ประจำปีเกิด ของวัดวรนาถบรรพตพระอารามหลวง โดยพระเดชพระคุณพระโสพลวราภรณ์ เจ้าอาวาสวัดวรนาถบรรพตพระอารามหลวง ได้จัดขึ้นเพื่อให้พุทธศาสนิกชนได้ร่วมสร้างบุญบารมี หล่อเทียนพรรษาประจำปีเกิดในระหว่างวันที่ สิบสอง มิถุนายน จนถึงวันที่ สิบสอง กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยเทียนที่หล่อได้จะนำไปถวายยังวัดต่างๆ ในถิ่นทุรกันดาร เก้า วัด เก้า จังหวัด ในช่วงเทศกาลวันเข้าพรรษาที่จะถึงนี้ ซึ่งทางวัดได้เตรียมเทียนวงกลมพิมพ์รูปประจำปี สิบสอง นักษัตริย์ เพื่อเชิญชวนให้พุทธศาสนิกชน ร่วมทำบุญหล่อเทียนพรรษาตามปีเกิด สำหรับประเพณีหล่อเทียนเข้าพรรษาเป็นประเพณีที่กระทำกันมาตั้งแต่ครั้งโบราณ สมัยกรุงสุโขทัย คือเมื่อถึงฤดูกาลเข้าพรรษา บรรดาภิกษุสามเณรต้องเข้าจำพรรษาในวัดหรือสถานที่ที่กำหนดตลอดระยะเวลาสามเดือน โดยมิให้ไปค้างแรมที่อื่นๆ ช่วงนี้ประชาชนนิยมส่งลูกหลานเข้าบวชเรียน ชาวบ้านจะเข้าวัดปฏิบัติธรรม รักษาศีลมากกว่าปกติ ในการนี้พระภิกษุสามเณรจะมีการทำวัดสวดมนต์ทุกเช้าเย็น ซึ่งในครั้งนั้นยังไม่มีไฟฟ้าใช้ ยามค่ำคืนต้องอาศัยแสงสว่างจากใต้ตะเกียงน้ำมัน หรือประทีปโคมไฟอื่นๆ พุทธศาสนิกชนจึงร่วมในการหล่อเทียนเข้าพรรษา เพื่อให้ภิกษุสงฆ์ได้ใช้จุดเวลาทำวัด สวดมนต์ หรือจุดบูชาพระตลอดสามเดือน ซึ่งการให้ทานด้วยแสงสว่างนี้ถือเป็นอานิสงส์อย่างสูง ทำให้สติปัญญาเฉลียวฉลาดและชีวิตรุ่งเรืองดังแสงเทียน ปัจจุบันการถวายเทียนพรรษาให้กับทางวัดจึงได้มีการปรับเปลี่ยนรูปแบบไปบ้างตามยุคตามสมัย พุทธศาสนิกชนบางคนอาจจะถวายเป็นหลอดไฟหรือไฟฉายแทนเทียนพรรษา เนื่องจากมองว่าทางวัดจะได้ใช้ประโยชน์มากกว่าเทียน แต่อย่างไรก็ตาม ณ วัดแห่งนี้ยังคงสืบทอดประเพณีการหล่อเทียนและการถวายเทียนพรรษาตามประเพณีโบราณอยู่
ในนามของอุบาสกอุบาสิกา ในนามของศรัทธาสาธุชนพ่อค้าข้าราชการทหารตำรวจ และนักเรียนนิสิตศึกษาต้องขอ อนุโมทนาบุญขอบคุณ ท่านผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่สามสิบเอ็ดพร้อมด้วยข้าราชการทหาร หัวหน้าส่วนราชการและศรัทธาสาธุชนผู้มีเกียรติทุกท่าน ที่ได้เสียสละเวลาโอกาสมาร่วมกันประกอบพิธีเปิดงานหล่อเทียนพรรษาประจำปีพศ สองพันสิบเอ็ด ณ วันนี้ และในเบื้องต้นนี้ก็ต้องขอประกาศอนุโมทนาเพิ่มเติมกับคุณเจริญคุณไพลินพรปิยสมี จากมูลนิธิเจริญไพลินพรปิยสมีได้มาร่วมบริจาคในการเป็นเจ้าภาพเทียนพรรษาจำนวน หนึ่งหมื่น บาท แล้วก็มีคุณประการคุณกาญจนาวิบูลย์วัฒนกิจจากห้างส่วนจำกัดนครสวรรค์ยินดีค้าข้าว ได้มาร่วมอนุโมทนาอีก ห้าพัน บาท และนอกจากนี้ก็ยังมีโรงเรียนนครสวรรค์ ก็ขอขอบคุณในโอกาสนี้ ในที่สุดนี้ขออำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย อำนาจแห่งกุศลความดีกล่าวคือพุทธานุภาพธรรมานุภาพสังฆานุภาพ และบุญบารมีรัศมีฤทธิ์อันศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อทองสุวรรณโน ได้โปรดดลบันดาลอภิบาลประทานพรให้ท่านพลตรีพิเชษฐ์สุพงศ์พิสิทธิ์ ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่สามสิบเอ็ดพร้อมด้วยข้าราชการหัวหน้าส่วนราชการผู้มีเกียรติทั้งหลายและนักเรียนทุกท่าน จงเป็นผู้ที่เจริญไปด้วยสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล สมบูรณ์พูนผลด้วยลาภยศสรรเสริญสุข และเจริญไปด้วยพรชัยในทางพระศาสนาทั้งสี่ประการ กล่าวคืออายุวันนะสุขะพละในที่ทุกสถานและในการทุกเมื่อเทอญ
ค่ะสำหรับในคืนนี้นะคะก็จะเป็นคืนแรกนะคะของพิธีเปิดการแข่งขันฟุตบอลโลกปี สองพันสิบสี่ นะคะในส่วนของจังหวัดนครสวรรค์เองค่ะในวันนี้นะคะก็จะมีการระดมปล่อยแถวนะคะกวาดล้างอาชญากรรมในช่วงของการแข่งขันฟุตบอลโลกในครั้งนี้ด้วยค่ะ ตำรวจภูธรจังหวัดนครสวรรค์ได้ร่วมกับทหารพลเรือนฝ่ายปกครองและข้าราชการตำรวจในสังกัดนะคะ
จึงต้องอาศัยความร่วมมือ
ได้ร่วมกันปล่อยแถวระดมกวาดล้างอาชญากรรมและรวมไปถึงการปราบปรามการลักลอบเล่นการพนันในช่วงของการแข่งขันกีฬาฟุตบอลโลกค่ะ
จากทุกท่านและทุกหน่วยงาน ด้วยการใช้อำนาจหน้าที่ เข้าดำเนินการ
สำหรับการปล่อยแถวในครั้งนี้นะคะก็ประกอบไปด้วยสภ.เมืองนครสวรรค์สภ.หนองปลิงสภ.บางม่วงสภ.เก้าเลี้ยวสภ.โกรกพระสภ.พยุหคีรีและสภ.นิคมเขาบ่อแก้วรวมทั้งสิ้นประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบนายค่ะนอกจากนี้ก็ยังมีข้าราชการทหารพลเรือนและฝ่ายปกครองร่วมปล่อยแถวระดมกวาดล้างอาชญากรรมโดยพร้อมเพรียงกันในครั้งนี้ด้วยนะคะ
จังหวัดนครสวรรค์จัดกิจกรรมศาสนสัมพันธ์ สมานฉันท์ปรองดองจังหวัดนครสวรรค์ ศูนย์ปรองดองสมานฉันท์เพื่อการปฏิรูปจังหวัดนครสวรรค์จัดกิจกรรมศาสนสัมพันธ์ สมานฉันท์ปรองดอง เพื่อเสริมสร้างความปรองดองสมานฉันท์ของประชาชน ณ พุทธอุทยานนครสวรรค์ โดยมีผู้นำทางศาสนาพุทธ คริสต์ ซิกข์ อิสลาม พราหมณ์ ฮินดู ข้าราชการ พลเรือน ตำรวจ ทหาร กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน นักเรียนนักศึกษา และประชาชนทั่วไปเข้าร่วมกิจกรรม พร้อมกันนี้ นายชัยโรจน์มีแดง ผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ ยังได้กล่าวนำปฏิญาณตน เพื่อร่วมกันสร้างความปรองดอง สมานฉันท์สามัคคีของคนในชาติด้วย